สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับรายการทนายหน้าใสทนายรุ่นใหม่ระวังภัยสังคมครับทุกวันจันทร์บ่าย 3ถึงบ่าย 4 โมงทางช่องระวังภัยครับกับผมอาจารย์มายสิงหพลพลสิงห์
ครับผมอาจารย์ตู่จิติวัฒน์ทองนวลนะฮะครับวันนี้เรามีประเด็นข้อกฎหมายนะครับ
ครับ
ที่จะมาคุยให้ท่านผู้ชมฟังในเบื้องต้นก่อนนะฮะช่วงนี้ใช่ไหมฮะเทศกาลนะฟุตบอลยูโร
ครับ ครับ ฟุตบอลยูโร 2012 ครับ
2012 นะฮะ อาจารย์ไม้นี่มีเชียร์ทีมโปรดอะไรไหมครับ
ก็ในส่วนฟุตบอลที่ผมไม่ค่อยได้ดูครับและอาจารย์ตัวครับเชียร์ในส่วนไหน
ผมนี่นะฮะทีมสเปนนะฮะทีมโปรดเลยนะครับ
ครับ แล้วที่บ้านอาจารย์ตู่นี่สามารถดูได้ไหมครับ
ดูได้ครับนะต้องหาวิธีให้ดูให้ได้ครับ
อ๋อดู ยังไงครับอาจารย์
นะฮะก็ต้องใช้เสาธรรมดานะครับ
อ๋อที่เรียกว่าหนวดกุ้งใช่ไหม
นะครับกลับไปสู่ยุคแรกเลย
ครับ อ๋อครับ
นะครับปกติก็ติดจานนะครับ
ใช่ ที่บ้านผมก็ติดจานเหมือนกันแต่ดูไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นจอดำ
ครับ
นะครับเพราะติดเรื่องลิขสิทธิ์
ครับ
คราวนี้ก็มีข่าวที่เกี่ยวกับว่ากสทช.เนี่ยขู่ True Vision ว่าถ้าเกิดจอดำช่วงบอลยูโรเนี่ยจะโดนปรับ
ถ้างดถ่ายทอดก็คือไม่ถ่ายทอดเนี่ยให้กับผู้บริโภคดูในช่องที่เป็นฟรีทีวีเนี่ยถือว่า
นะครับ ใช่ ใช่ ครับ
โดนปรับ
ครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้เสีย
นะ
ค่ารายเดือนอยู่แล้ว
ครับ
ในส่วนนี้
แล้วนี้
นะครับ
ในข่าวนี้โดนปรับประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็เขาบอกว่ากสทช.ยืนยันมติเดิมว่า True Vision เนี่ยต้องเผยแพร่ภาพถ่ายทอดสดบอลยูโรให้กับลูกค้าที่ชมฟรีทีวีผ่านทางกล่อง True
ครับ
หากไม่ปฏิบัติตามเนี่ยกสทช.จะดำเนินการปรับโดยค่าปรับเนี่ยเป็น2ส่วนคือ
ครับ
1 ค่าปรับ ฐานละเมิดคำสั่งทางปกครองเนี่ยจะปรับวันละ 20,000 บาทนะครับและถ้าเกิดผู้บริโภคเนี่ยคิดว่าถูกละเมิดสิทธิ์เนื่องจากการที่ได้จ่ายค่ารายเดือนไปแล้วแต่ว่าปรากฏไม่ได้ดูในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ
ครับ ก็ มาร้องเรียน
ฟ้อง ร้องเรียนได้ฟ้องละเมิดเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
สคบได้ ครับ
นะครับซึ่งจะต้องเสียค่าเยียวยาเกี่ยวกับความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นในส่วนนี้นะครับ
ครับเรื่องนี้ก็ต้องรอให้หลายฝ่ายมาพูดคุยกันนะฮะเพราะ
ครับ ซึ่งข่าวในวันนี้เนี่ยก็คือทาง
ครับ
True เนี่ยเขาก็ได้คุยกับทาง GMMZ นะครับ
ครับ
ก็ทาง GMM เขาเหมือนกับว่าก็จะอนุญาตให้ถ่ายได้นะครับแต่ว่าทาง
ครับ
GMM เนี่ยก็ต้องขอทางยูฟ่าก่อนนะครับ
อาจจะเป็นลุ้นกันในรอบลึกๆนะฮะอาจจะมีการถ่ายได้
ใช่อาจจะเป็นช่วงรอบ2อย่างนี้น่าจะดูได้นะครับ
ครับ ในเรื่อง บอลเนี่ยนะฮะก็หนีไม่พ้นกับเรื่องการพนันนะครับอันนี้ก็มีทางเราก็จะมีข้อกฎหมายมา
ครับ
เตือนนะฮะท่านผู้ชมนะฮะที่ อาจจะมีส่วน เข้าไปผูกพันตรงนี้นะบางทีไปเล่นนะครับคิดว่าเป็นการสนุกสนานนะครับมีการไปแทงพนันบอลกันเนี่ยนะครับในข้อกฎหมายเนี่ย
ครับ
เป็นความผิดตามกฎหมายนะครับเรามีกฎหมายพระราชบัญญัติการพนันนะครับ ปีพุทธศักราช 2478 นะครับเป็นกฎหมายที่มีมานานแล้วนะครับ ก็สำหรับการพนันเนี่ยนะฮะก็คือการ ข้อกฎหมายเขาบอกว่าเป็นการเสี่ยงโชค โดยอาศัยการเล่นเอาเงินกันนะครับแล้วก็มีการ ผู้เล่นเนี่ยนะครับมีส่วนได้เสียนะครับเอาเงินมาเดิมพันกันนะครับอย่างการพนันบอลเนี่ยก็มีกฎหมายกำหนดโทษไว้ว่านะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีนะครับปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับอันนี้เป็นกฎหมายนานละโทษไม่ค่อย
ครับ
รุนแรงมากนะครับแต่ก็เตือนท่านผู้ชมไว้นิดนึงว่าเป็นความผิดนะครับตามกฎหมายนะครับยังไงก็เชียร์กัน ด้วยความสนุกสนานดีกว่านะครับ
ครับ
ในส่วนของการพนันนะฮะก็มีโทษนะครับอย่างที่บอกนะครับแล้วข้อกฎหมายต่อมานะครับก็คือว่าในกฎหมายการพนันของบ้านเราเนี่ยนะครับเขาบอกว่า เขายังให้รางวัลนำจับด้วยอาจารย์หมายนะครับสำหรับผู้ที่ชี้เบาะแส
อืม ครับ อืม
นะครับให้เจ้าที่ตำรวจทราบถึงการเล่นการพนันเนี่ยเขาบอกว่าผู้ที่นำจับ
ครับ อืม
เนี่ยนะครับจะได้รางวัลสินบนนำจับเนี่ยกึ่งหนึ่งของค่าปรับ
อืมครับก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ
นะครับ โดนปรับเท่าไหร่เนี่ยนะครับผู้นำจับเนี่ย นะฮะได้รางวัลนำจับกึ่งหนึ่งของค่าปรับ
ครับ
นะอย่างก็มีคดีแรกเลยนะครับเปิดมาเทศกาลบอลยูโรก็มี นะฮะ หนุ่มคนหนึ่งนะฮะก็โดน
ก็คือ รับแทงบอลทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์เลยนะครับ
ทางอินเทอร์เน็ตนะ ครับก็มีลูกค้าเนี่ยนะครับเข้ามาแทงหลายรายนะเงินหมุนเวียนหลายล้านบาท
ครับ ครับ
นะครับก็ ตำรวจก็เข้าจับกลุ่ม
ครับ
นะครับได้เลยนะครับพร้อม
ก็ในกรณีนี้เนี่ยนอกจากผิดกฎหมายเกี่ยวกับการพนันแล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะถูกยึดทรัพย์ตามกฎหมายฟอกเงินด้วย นะครับ
เพราะว่ามีเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำที่ผิดกฎหมายใช่ไหมฮะ
ใช่ซึ่งเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินนะครับในเรื่องการพนันนะครับ
ครับ หลักๆก็คือศาลก็อาจจะลงโทษนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะกฎหมายการพนันเราไม่ได้แก้ไขกันมา
ครับ
นานนะอย่างที่บอกปีพุทธศักราช 2478 นะ
หลายปีแล้วถึงทุกวันนี้ก็
จำคุก1ปีปรับ 1,000 เองฮะ
ต้องถือว่าโทษก็ไม่รู้สึกว่าเหมือนไม่รุนแรงนะครับ
นะฮะ แต่ความรุนแรงมันอยู่ที่การริบนะฮะการริบทรัพย์สินนะฮะเช่นทรัพย์สินที่ได้มาจากการพนันเนี่ยทุกอย่างนะฮะถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้ใช้ในการกระทำความผิด
การริบทรัพย์สิน อ่า
นะครับซึ่งเข้าข่ายที่ศาลเนี่ยจะพิพากษาให้ริบทรัพย์สินเหล่านั้นได้
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเงิน ทุกอย่าง
ครับ
นะถ้าสืบได้ว่าเกี่ยวข้องเมื่อไหร่เนี่ยนะครับตรงนั้นคือริบได้
แล้วก็เงินที่ได้สมมติได้จากการกระทำเนี่ยนำไปซื้อบ้านไปซื้ออะไรเนี่ยตรงนี้สามารถยึดได้ตามกฎหมายฟอกเงินได้
ครับ ครับ ตามได้เลย นะ
นะครับเพราะเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด
ฮะอันนี้คือความ ครับ
มูลฐาน
ครับแม้ตัวความผิดมันจะไม่รุนแรงนะฮะแต่ว่า
อ่า
ผลที่ตามมา
ครับ
มันมีกฎหมายหลายตัวเข้าไปเกี่ยวข้อง
ก็คือเขาเรียกว่ามันสามารถยึดทรัพย์ได้ในทางกฎหมายแพ่ง ซึ่งการยึดทางกฎหมายแพ่งเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรง
นะฮะ
ดังนั้นก็ขอเตือนทั้งผู้เล่น
ครับ
และก็ทั้งผู้รับแทงว่ามันมีความผิดแม้ทางอาญาจะไม่รุนแรงเท่าไหร่นัก
บางคนเข้าใจผิดนะฮะว่า เจ้ามือเท่านั้นที่โดนไม่ใช่นะฮะคือ
โดนทั้งสองฝ่าย
ในทางกฎหมายเนี่ย กฎหมายเขาบอกว่ามีสองส่วนคือมีผู้เล่นกับผู้จัดให้เล่นผู้จัดให้เล่นก็คือภาษากฎหมายก็แปลว่าภาษาชาวบ้านก็คือเจ้ามือนะฮะ
ครับ ครับ
นี่ก็โดนส่วนหนึ่งแล้วก็ผู้เล่นด้วย
ครับ
นะฮะถือว่ามีส่วนนะครับ ก็ยังไงก็เชียร์กันด้วยความสนุกสนานดีกว่านะครับ
ครับ
ก็มีข่าวต่อมานะฮะอันนี้น่าสนใจนะเป็นข่าวเตือนภัยระวังภัยกับท่านผู้ชมนะฮะก็คือกรณีที่
ครับ
เจ้าที่ตำรวจนะฮะก็แถลงข่าวเรื่องการจับกุมตัวผู้ต้องหานะฮะที่ รู้สึกว่ามีอาการทางจิตนะฮะก็คือมีไปไล่ฉีดน้ำกรดใส่ผู้อื่น
ครับ ฉีดน้ำกรดใส่หญิงสาวนะครับบริเวณแยกราชประสงค์แยกประตูน้ำนะครับแล้วก็อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสะพานควายแล้วก็แถวบริเวณเซ็นทรัลลาดพร้าวที่ถนนพหลโยธิน
นะฮะ ครับ พื้นที่ ก่อเหตุหลายจุดนะฮะ
นะครับ หลายจุด
ครับ
ซึ่งเมื่อวานก็มีการแถลงข่าวว่าจับตัวผู้ต้องหาได้ นะครับจับตัวผู้ต้องหาได้
ครับ
นะครับ
ก็เป็นผู้ต้องหานะฮะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมก็คือ
เป็นชายอายุ 40 ปีนะครับขับซาเล้งนะครับได้รับสารภาพว่าเกิดน้อยใจที่เกิดมาจน
เขาบอกว่าเป็น ครับ ครับ
นะครับก็เลย ใช้น้ำกรดฉีดใส่เหยื่อมาก็หลายรายนะครับ
นะครับปรากฏว่าเนี่ยฮะเหยื่อที่ถูกฉีดน้ำกรดเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บนะรุนแรงนะฮะในนี้ในข้อกฎหมายที่เราจะมาพูดกันนี่
ครับ ถามว่าในส่วนนี้เนี่ยมีความผิดตามกฎหมายเรื่องใดบ้างอาจารย์ตู่
ความ เป็นความผิด แน่นอนฮะเป็นความผิดตามกฎหมายอาญาครับฐานทำร้าย ร่างกายผู้อื่นนะครับจนเป็นเหตุให้ ได้รับอันตรายสาหัส
ครับ
นะครับไม่ใช่การทำร้ายร่างกายธรรมดานะฮะกฎหมายลงโทษจำคุกเนี่ยนะครับ 3-5 ปี
ครับ
นะฮะ
ก็คือเพราะตรงนี้มันเป็นความผิดที่ทำให้ได้รับความเสียหายแก่ร่างกายจนน่าเสียโฉมอย่างติดตัว
บางคนไปฉีดโดนนะฮะโดนใบหน้าเขานะฮะ
นะครับ
เกิดบาดแผลรุนแรงนะฮะรักษา ให้เป็นปกติยาก
ใช่
นะ
นะครับ
ถือว่าเป็นการก่อเหตุที่ นะก็ น่ากลัวนะครับสำหรับใครที่ไปเดินนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
ใช่นะครับ
ในอย่างคดีพวกนี้นะครับในต่างประเทศก็เคยก่อเหตุแบบนี้เหมือนกันนะในต่างประเทศก็มีลักษณะเป็นการคนกระทำผิดเนี่ยเป็นคนโรคจิตก็คือเอาเข็มฉีดยา
ครับ อ่า
ไปไล่ฉีดผู้อื่นนะครับบางทีบางคนเอาเชื้อ
ครับ
HIV นะครับเชื้อเอดส์เนี่ยไปไล่ฉีดคนอื่นนะ
อ่า ครับ
ศาลต่างประเทศก็ลงโทษรุนแรงเลย
ถ้าเกิดกรณีที่เอาเชื้อ
นะครับ
HIV ไปฉีดเนี่ย
ถึงขั้นพยายามฆ่าเลย
ถึงขนาดว่า พยายามฆ่า
ครับ
นะครับถึงขั้นพยายามฆ่าเลยซึ่งโทษก็จะสูงกว่า
ต่างประเทศเนี่ยลงโทษว่าเป็นเรื่องพยายามฆ่า
นะครับ ในกรณีตามกรณีนี้ที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับคือเรื่องกรณีฉีดไอสาร
นะแต่ ครับ ครับ
น้ำกรดเข้าไปเนี่ยนอกจากเป็นความผิดตามกฎหมายอาญาเนี่ยที่โดนโทษจำคุก6
ครับ
เดือนถึง 10 ปีนะครับในกรณีอันตรายสาหัสหรือว่าจะถูกปรับอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ นอกจากนั้นยังทำไมฮะเรียกค่าเสียหายได้ไหมฮะ
ยัง เรียกค่าเสียหายได้ เพราะเป็นการละเมิดตามกฎหมายแพ่ง
ได้ครับ
ตามกฎหมายแพ่งบอกว่าผู้ใดกระทำต่อผู้อื่นให้ได้รับความเสียหายแก่
ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น
ครับแก่ร่างกาย
นะฮะ
แก่ชีวิตแก่ร่างกายแก่นามัย
ครับ
แก่สิทธิหรือแก่เสรีภาพของบุคคลเนี่ยผู้นั้นเป็นคนที่กระทำละเมิดต้องรับผิดในการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน
ครับ ครับ กรณีนี้
ในกรณีนี้ก็ต้องไปรักษาให้เขาเนี่ยหายจากการที่หน้าได้รับ
ครับ ครับ
รอยเสียโฉมอย่างติดตัวพวกนี้ไปนะครับ
นะครับก็คดีนี้ก็เจ้าที่ตำรวจก็ดำเนินการนะฮะต่อไปไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับการกระทำที่ก่อให้เกิดอันตรายกับผู้อื่นมากๆเลยนะครับ
อันนี้ก็เรียกค่าเสียหายได้ ครับ ครับ ครับ
มีเรื่อง